คณะตลกจากเทีย
หนึ่งสองเอาเลยไหม
รอเขาหน่อยเหรอยังไม่มี
ยังคะ รอนี่ มีนี่ค่ะ
ไม่มี
อ่ะพร้อมนะ
ครับผม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจาก TIA 51 ครับผม
เทียไฟวันครับผม
ครับ
แนะนำชื่อกันหน่อยทีละคนชื่ออะไรบ้างคะ
สวัสดีครับเปาจากเทียไฟวันครับ
สวัสดีครับเฟรลี่แฟร์ครับผม
สวัสดีครับโชคจากเทีย51ครับ
สวัสดีครับ NJ ครับ
สวัสดีครับภูจากเทียไฟวันครับ สวัสดีครับแท็กครับ
เป็นยังไงบ้างเด็กๆวันนี้มาร่วมงานความสนุกสนานมากน้อยแค่ไหนคะวันนี้
ก็ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทางผู้จัดครับที่ให้โอกาสพวกเราได้มาเข้าร่วมนะครับแล้วก็ได้ถ่ายรูปกับ พี่ๆผู้จัดครับผมแล้วก็คนจัดงาน
ก็สนุกมากครับวันนี้คือแบบ มีอะไรให้ตื่นเต้นทั้งงานเลยใช่ใช่แล้วก็ได้รู้ถึง
ใช่
การประโยชน์ของการจัดงานด้วยใช่ครับ
ใช่ครับ
รู้สึกว่ามันน่าสนใจมากไม่ว่าจะเป็นแบบว่าแต่ละกิจกรรมที่เขาจัดไม่ว่าจะเป็นขบวนพาเหรดเนาะ หรือว่าการแข่ง drag queen เลยอะไรเงี้ยครับ
มีแบบว่าธีมไหนว่าสวยติดสนใจอะไรเงี้ยไหมติดใจแบบธีมไหนของในแฟชั่นบน
ถ้าเป็นของเราตอนนี้เป็นธีมคณะตลกครับ
ขบวนพาเหรด
เฮ้ย
เราเล่นเราเล่น ก็ เมื่อกี้ผมก็ได้ดูพี่ๆ drag queen ใช่ครับก็ตอนนี้เขากำลังจะมีแข่งใช่ไหมครับเป็นประกวด
อ่า
ก็น่าติดตามมากครับรอติดตามได้เลย
แล้ววันนี้เราก็แต่งตัวแบบแฟชั่นมาแข่งกับพี่เขาเหมือนกันนะ
นี่
แล้วก็
สีสันสดใส
เทียบไม่ยังเทียบไม่ติด
สดใส
เป็นแบบมีธีมอะไรงี้ไหม
ครับ
อ่า
เรามีชื่อธีมของเราปะ
สามชาสามชาสาม
ชื่อทีมของเรา
ก็
ชาพาเพลิน
พยายาม แต่งออกมาให้มันหลากสีมากที่สุดเลยครับให้มันเข้ากับเทศกาลพายนะครับที่แบบว่าสีสันสดใสอะไรเงี้ยครับ
เออ
ปกติก็จะเห็นพวกเราในลุคแบบว่าสีขาวสีดำหรือว่าแบบชุดยีนอะไรเงี้ยครับรอบนี้ก็พยายามแบบว่า
มันเป็นสีใสลุงใช่
ไม่
อืม
ใช่ครับ
ใช่
สีใสลุง
<laughs> ประมาณนั้นก็ได้
ใส่ตามวัยอย่างเงี้ยอ่ะฝากแฟนๆติดตามงานที่จัดขึ้นในวันนี้หน่อยค่ะ
ยังไงก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับช่วยกันติดตามงาน Pride Month นะครับ ก็
ใช่ครับ
มีหลายกิจกรรมให้มาเข้าร่วมกันนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ในวันที่1
ใช่ มิถุนา
มิถุนายนนี้ก็จะมี
มิถุนายนใช่ก็จะมีขบวนพาเหรด
ที่เขาเดินใช่
พาเลท
ใช่อยากให้ทุกคน
ก็มาร่วมกันได้ครับ
มาร่วมเดินกันนะครับผม
อย่าลืมมากันเยอะๆนะ
เจอแน่
ช่วยกันเป็นกระบอกเสียงเล็กๆเพื่อ
ครับ
call out ให้กับ เหล่าพี่ๆนะครับ
ใช่ครับ
ครับผม
จะเห็นพวกเราได้ไปแบบร่วมขบวนพาเหรดด้วยไหม
ก็ต้องรอติดตามรอติดตาม
นี่ เราติดตามเราติดตาม
ต้องมีคิดธีมไว้รออะไรอย่างงี้ป่ะ
ถูกต้องฮะ
ไม่แน่
แข่งไปแข่งกับพี่เขาอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ย
อาจจะไม่ไหวครับ
NJ จะแต่งเหรอ
เฮ้ย
ไม่ไหวครับสู้
เอ็นเจแล้ว
ใช่
ไม่ไหว
มาตีหางปลาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่หนุมานใช่ครับ
ฮะ
นิดเดียว
ที่แน่ถ้าสมมติว่ามาจะมีหนุมานละหนึ่งตัวแน่ๆ
เอาไม่ใช่ละไม่ใช่ละนี่ไม่ใช่ละ
แล้วมีหนุมานเลยเราต้องมีแบบธีมอื่นเงี้ย
แล้วก็จะมีโกโบริอีกคนหนึ่งครับ
อ่า
โกโบริคนหนึ่งนะครบแล้ว
ใช่
อันนี้ไม่น่าเข้าธีมเท่าไหร่
ตีคู่กันมา
ครับ
เดินจับมือหนุมานมาครับ
ตี
มีเซนิสึด้วย
ไป
มีเออมีเซนิสึด้วย
เริ่มไปลึกละไปไกลแล้ว
ธีมแบบหลากหลายอะไรอย่างเงี้ย
ใช
ใช่ครับ
หลากหลายชนชาติ
่
ไม่ก็
เชื้อชาติ
มันอิสระไงพี่
ถูกก็ได้
เออ
คอสเพลย์มาก็ได้
ถามถึงช่วงนี้สักนิดนึงใกล้จะ fan meet แล แล้วเป็นยังไงบ้างซ้อมกันไปถึงไหนแล้วคะ
ช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าซุ่มซ้อมอย่างหนักหนาครับ
เตรียมตัวอย่างหนัก
ก็เตรียมตัวกันแทบทุกวันเลยครับ
สนิทกับร่างกายมากขึ้น
ทุกคนก็เริ่มเตรียมโชว์แล้วก็ใช้คำว่าพร้อมนะครับ ก็ใกล้วันที่จะถึง fan meet ก็อยากให้เราติดตาม
อ๋อครับพร้อมก็ได้ครับ
จากคนที่ไม่เคยรู้จักกับร่างกายตอนนี้ก็เริ่ม
ไม่รู้จักเหมือนเดิม
ไม่รู้จัก
รู้จักมากกว่าเดิม
ครับก็เรียกว่าทำความรู้จักกัน
ใช่ครับ
ทำความรู้จัก
ไม่อยากให้ทุกคนพลาด fan meet แล้วกัน เพราะว่ารู้สึกว่ามันก็เป็นงานที่แบบว่า พวกเราก็ช่วยกันเพื่อทำให้มีงานนี้เกิดขึ้นมาเนาะ
ใช่
พี่ๆแฟนคลับทุกคนเป็นส่วนสำคัญจริงๆที่ทำให้เกิด fan meet ขึ้นมา ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมเรียกว่าไง celebrate ไปกับพวกเรานะครับ
ใช่ร่วมเป็นความทรงจำสุดท้ายของในเรื่อง
ฝากด้วยครับก็งานนี้พวกเราตั้งใจกันมากๆครับผม
ซ้อมมา
เทใจกันสุดๆเลย
เกือบ 2 เดือน
นี่
มันทำให้แฟนคลับผิดหวังแน่นอน
ใช่
โอ้โห
จะมีแบบว่าธีมเราจะมีแบบว่าโชว์ที่แบบว่า ผาดโผนอะไรอย่างงี้ไหม
เฮ้ย
โผนผาดโผน
เอ็นเอ็นเจตีลังกา
มี
มีเหรอมี
spoil ได้
เอ๊ะมาจากไหนเนี่ย
มี
มีครับมีผมบอกเลยว่า
เดี๋ยวแฟร์เป็นคนทำครับแน่นอน
ต้องจับตาดูให้ดีครับ
ใช่ไหม
มีหลายโชว์แบบว่า เรียกว่าครบทุกรสแล้วกันครับ ไม่ว่าจะเสิร์ฟความหวาน ความสนุก ความมันอะไรเงี้ยครับ เรียกได้ว่าแบบว่าถ้ามา fan meet ของพวกเราก็ได้รับครบทุกรสชาติแน่นอนครับผม
มีจะมีซีนเสียน้ำตาด้วยป่ะ
มีโอ้ย
มีแน่
มีแน่นอนครับ
ไม่แน่เหมือนกัน
ใช่ครับเขาจะไม่เอาไม่เล่น
มีแบบ spoil ได้ไหมว่าโชว์ของใครที่แบบว่าน่ากลัวที่สุด
น่ากลัว
ดีกว่า
เดี่ยวที่สุด
นี่
พี่โชคร้องเพลงบนชิงช้าสวรรค์ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ลองชิงช้าสวรรค์แล้วนะ
ใช่
มีนี่ไง
เพราะว่างานนี้มันตีมสวนสนุกไงครับ
ใช่ใช่ใช่
มีโชว์ของ
เฮ้ย
พี่ชายผมคนหนึ่ง
อ่า
ธีมเป็นบ้านมีสิงห์นะครับ คิดว่า
มีความหลอน
เป็น
เฮ้ย
มุมใหม่ ๆ ที่เราจะได้เห็น
เออ
นี่
มีแบบโชว์เอ็นเจขี่ม้าหมุนบนเวที
เฮ้ย
ไม่มีครับ
เอ็นเจ
เบาไปอย่างเงี้ยเหรอมัน soft ไป
ข้างหลังอะชู่แล้วครับ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว fan meet ไม่ได้แล้ว spoil แค่นี้ เหมือนที่พี่กิตบอกครับ มีดอเด็กครับผม fan meet มีดอเด็ก
เฮ้ย
เฮ้ย
Friday
อะไร
Playground
First fan meet
มีดอเด็กครับจำไว้มีดอเด็ก เป็นส่วนสำคัญเลย
มันจะเกี่ยวอะไรกับใครอะไรยังไง
มีดอเด็กครับพูดได้แค่นี้เลย
มีเด็กๆเยอะ
ดาด้า
มีดอเด็กครับ
ใหม่
ไปเรื่อยแล้วเราไปเรื่อยแล้วนะ
มีเด็กที่เป็น
ดูน
หรือว่ายังไง
ต้องรอติดตามชมครับผม ถ้าอยากรู้ก็ตอนนี้ยังมีบัตรขายอยู่นะครับผม แล้วมาเจอกันวันที่
10พฤษภาคม
ครับผมพฤษภาคมนี้นะครับ
มีดอเด็กแน่นอน
ไหนนะคะ
ยูเนียนฮอลล์ยูเนียนฮอลล์ครับผม
ที่ อยู่ในฮอลล์อยู่ในฮอลล์
นี่
นี่ท่องโบชัวมาเป๊ะเชียว
ก็มี live streaming ที่ Ticket Melon ครับผม
ใช่
ใครที่
สำหรับพี่ๆที่ไม่สามารถมาได้
ก็สามารถไปดู
ออนไลน์
ได้ที่ Ticket Melon ครับผม
แต่บัตรเหลือนะครับบัตรเหลือ ยังตอนนี้ยังซื้อได้
ซื้อได้อยู่
ถามถึงเทียนมิวสิกนิดนึง
โอ้
เฮ้ย
มีอะไรที่แบบว่าเซอร์ไพรส์
มีสุดหล่อไปแล้วคนหนึ่งครับ
สวย
ไปแล้วคนหนึ่งเปิดตัวไปแล้ว
ใช่ เขาเห็นเขาขึ้นจอที่
สยาม
โอเคครับ ผมว่า
อ๋อโอเค
ไอ้ที่เพดานสวยครับวันเนี้ย ฟ้า
แล้วมันจะมีแบบคิวคนต่อไปอะไรอย่างนี้ไหม
มี
โอ้
ฟ้าโล่งครับฟ้าโล่งวันนี้ฟ้าโล่ง
แอบ spoil ได้ไหมคิวคนต่อไปคนไหน
ฟ้าโล่งครับวันนี้ฟ้าโล่ง
ถ้าคนไหนอ่านแล้วมันทำงาน ไม่มี
ติดตามผ่านทาง Official ของ Tear Music ดีกว่าครับที่เพิ่งปล่อยไป
ใช่
บอกว่าเดี๋ยวจะมีรูป spoil เล็กๆ น้อยๆ ออกมาอีกแน่นอน
Oh my god
มีแบบสายแรปเปอร์อะไรอย่างงี้ป่ะ
เฮ้ย
มีนักร้องสายแรปเปอร์
ใครครับ
สาย
ใครครับ
หรืออาจจะลูกทุ่ง
ใช่
ลูกทุ่งเลย
มีไหมคะ
ช่วยด้วย
อันนี้ต้องรอติดตามที่ Tear Music นะครับ
เจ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 
อ่ะพี่ว่ามีคนหนึ่งอะต้องเป็นสายแรปแน่นอน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ล็อกแรป
เบาแน่เลย
เบาแน่นอน
ใครครับเนี่ย
จะมาลำก่อนให้เด้อ
เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะ
เอ้ย
ไม่แน่ฮะอาจจะมีลูกทุ่งด้วย
เฮ้ย
พูดไปก่อน
พูดไปเรื่อยเลยอันเนี้ย
จองคิวแล้วเปล่าเป็นสายลูกทุ่ง
ลูกทุ่งเหรอ
ทำท่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่เป็นครับไม่เป็น
สอง
ครับผมก็รอติดตามชมกันดีกว่าครับบอกได้เลยว่า เดี๋ยวมี ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ใหม่ๆ ผ่านทางช่อง Tear ของพวกเราหรือว่าคอนเทนต์ในช่อง Tear Music ครับผม ที่บอกได้เลยว่าเดี๋ยวจะมี เรียกว่าไงอ่ะเพื่อนๆนักแสดงหลาย ๆ คนที่แบบว่าอยู่ในค่ายเราได้ มาโชว์ความสามารถพิเศษในมุมที่แบบว่าหลาย ๆ คนอาจจะยังไม่เคยเห็น ใช่ครับ
เช่นเต้นโข
โปรเจกต์มันไปแบบถึงไหนแล้วคะทำแบบซุ่มซ้อม เราแบบว่า
หนักหน่วงครับหนักหน่วงบอกได้เลยว่า ซ้อมเต้นกันวันเว้นวันเลยช่วงนี้
แสดงว่าต้องมีสาย T-pop แล้ว
ซ้อมเต้นเฉยๆผมอาจจะอยากรำลิเกก็ได้พี่ ผมอาจจะแบบเดินมาเป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยเนาะอย่างนี้ก็ได้ใครจะไปรู้
เราซ้อมเต้นแล้วพี่เมื่อไหร่ที่จะได้เห็น
ก็เจอกันครับวันที่ 10 ครับผม
fan meet
fan meet ครับ Friday Playground First Fan Meet ครับบัตรกดได้
T-pop เนาะ
ที่
ไม่แน่ครับไม่แน่ไม่แน่
เฮ้ย
ไม่รู้
ไม่แน่คือผมไม่รู้เหมือนกันที่ผมคือผมรู้แค่โชว์ตัวเองเลยอันนี้แบบสารภาพเลยเพราะตอนคนอื่นซ้อมผมหลับ
เราไม่โชว์หลับบนเวที
เอาไม่หมายถึงแบบตอนคนอื่นซ้อมครับ
โชว์พิเศษ
ซีรีส์ที่ อัปเดตไปนิดนึงสองเรื่องเป็นยังไงบ้างความคืบหน้าไปถึงไหนบ้างคะ
ต้องรอ
ฟ้าสวยอีกแล้วนะครับวันนี้
ชื่ออะไร
ก็ต้องรอทาง official
อ๋อก็ต้องรอทาง Official ประกาศครับ ก็ เรียกว่าไง เป็นโปรเจกต์ที่น่าติดตามชมแน่นอนครับผม แล้วก็ เดี๋ยวจะมีเรียกว่าไงอ่ะ การประกาศทาง Official ออกมาว่า จะเป็นเกี่ยวกับอะไร แล้วก็อาจจะได้เห็นคู่ใหม่ๆหรือว่าอะไรอย่างที่พี่ ต้อมได้พูดไปครับผม
มีแบบคู่ใหม่ๆอะไรอย่างงี้ป่ะ
ยังพูดไม่ได้เดี๋ยว Official ประกาศครับ เดี๋ยว Official ประกาศ
สามารถรอติดตามได้ในอนาคตเลย
เอ้ยห้องดำรอแล้วมั้งเนี่ยวันนี้
ไปไปนี่แหละ
โดน โดนหลายดอก มี
เอ๊ะ
ถามถึง fan meet ของ เอ็นเจนิดนึงที่ไป กัมพูชามา
ก็ ต้องขอบคุณ พี่ๆน้องๆชาวกัมพูชามากๆครับที่แบบว่าให้การต้อนรับอย่างดีแบบเรียกว่าไงอ่ะ ไปรับหนึ่งสนามบินอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ เรียกว่าไงมาเข้าร่วม รับชมการแสดงโชว์จากพวกผม3คนแบบว่า เยอะมากเลยก็ไม่คิดว่าจะมีแบบว่าพี่ๆน้องๆขนาดนั้นเพราะว่าตอนแรกก็คิดว่าแบบไม่รู้ว่าจะมีคนไปไหมอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันก็ค่อนเป็นต่างถิ่นเนาะ แต่พอเห็นปุ๊บพี่ๆให้การต้อนรับเป็นอย่างดีมากบอกเลยว่าแบบไม่ว่าจะเป็นรักศาสตร์จีบอยู่รู้ยังมุมไกลๆขอแค่เป็นอะไรเงี้ยครับพี่ๆเขาร้องได้ดูเพลงเลย
เห็นมีแบบเอาเพลง ร้องเพลงเขมรด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ยากไหมตอนที่เราซ้อมที่จะไปร้อง
ก็เรียกว่าเป็นเซอร์ไพรส์โชว์ดีกว่าครับเพราะว่า คิดว่าแบบในเมื่อเราไปบ้านเขาแล้วอะไรเงี้ยผมก็อยากจะ เรียกว่านำเสนอความเป็น กัมพูชาให้กับคนกัมพูชาได้เห็นว่าแบบพวกเราใส่ใจพวกพี่ๆเขาเหมือนกันโดยการแบบพยายามนำเพลงก็อาจจะมีผิดๆถูกๆบ้างเพราะว่า ได้ซ้อมประมาณอาทิตย์หนึ่งครับแล้วก็เข้าห้องอัดเลย
เก่งนะซ้อมอาทิตย์หนึ่งมีแบบคำศัพท์มาสอนเพื่อนอะไรอย่างนี้ไหมได้คำศัพท์แปลกใหม่อะไรอย่างนี้ไหม
ป้องสลานอ้นครับแปลว่ารักนะครับ
นี่อะไรนะ
ป้องสลานอ้น
ป้องสละออน
มองสลันโต้
ฮะ
เอ้ยไม่ได้แล้วได้ทีเดียว เผื่อมันผิด
อ่ะ
ขอโทษนะครับแต่ผมว่าถูกผมจำได้
ฮะ
ไม่มีอะไร ไม่ก็ป้องสลานอ้นนั่นแหละครับแปลว่าฉันรักแปลว่ารักนะครับ
โอ้ย
บอกใครครับ
บอกใคร
พูดไปเรื่อยๆฟ้าสวยวันนี้
จริงฮะ
ฟ้าอะไร โอเคฝากแฟน ตามแฟนมีตที่แล้วก็ฝากติดตามผลงานที่จะมีเร็วๆนี้
ครับผมก็อยากฝาก แฟนๆนะครับติดตามผลงานไม่ว่าจะเป็น
fan meet Sia Music นะครับแล้วก็ซีรีส์ต่างๆที่กำลังจะ on มาให้ทุกคนได้ติดตามอย่างแน่นอนครับผมก็ฝากติดตามทางแฟนเพจ Official ของทางเชียร์ไฟวันเชียร์มิวสิกแล้วก็ในทุกๆแพลตฟอร์มเลยครับผม
ใช่ใช่ ใช่ครับ
เอาฝั่งนู้นฝากนิดนึง
มีอะไรจะฝากไหมครับสองคน
ครับก็ใครที่สนใจอยากจะมา fan meet นะครับก็สามารถกดบัตรมาได้เลยนะครับทาง The Concert ส่วนใครที่มาดูไม่ได้ก็สามารถดูเป็น live streaming ได้นะครับทาง Ticket Melon ครับผม
ก็สามารถมาดูกันได้เยอะๆนะครับชวนพี่ชวนน้องชวนป้าชวนหลานมาให้ได้มาให้หมดเลยก็ได้ครับผมเพราะว่าพวกเราตั้งใจกันมาก
ใช่ครับ
อ๋อ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ไม่ผิดหวังแน่นอนงาน fan meet วันที่10วันนี้
เฮ้ย
จะรอลุ้นว่าทุกคนจะเตรียมอะไรไว้ให้ทุกคนดูครับ
เตรียมทิชชู่ไหม
อาจจะต้องเตรียมทิชชู่เข้าไปนะครับ
อยากจะบอกว่าถ้าทุกคนคิดว่างาน Final EP คุ้มแล้วอ่ะงานนี้คุ้มกว่าแน่นอน
อ่ะงั้นปิดจบเลยน้อง
ใช่ครับ
โชคขอแบบยิ่งใหญ่
ขอแบบลูกคอ30
ร้องโชว์ร้องเพลงโชว์เลยมาทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่า
ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับไว้เจอกันแฟนมีตครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับผมครับ
ตายแล้วเครียดเลย
บ๊ายบาย
ต้องเป็นแบบฉ่ำ